ลมเย็นสบายมากเลยพี่น้อง บ่อนี้มีผักบุ้งเยอะ บ่อนี้ไม่ได้ลอก นี่คุณพี่สาวมาปลูก ฝรั่ง สวยๆงามๆกล้วยกล้วยกล้วย ทำอะไรขอให้กล้วยกล้วยนะจ๊ะแม่จ๊ะ ต้นเหลืองปิเลียทองเต็มเลย ย้ายไปปลูก รอบๆด้วย ดอกเขา สาหร่ายก็มี เดี๋ยวก่อนไปเก็บสาหร่ายจิ้มน้ำพริกอร่อยอะสาหร่ายเม็ดมันร่วง พอเม็ดร่วงมันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆมะพร้าว อ๋อนี่ไงสวรสเออสวรสสวรสเพิ่งเห็น พี่น้องสวรสมีลูกแล้วนี่ สวรสจ้า อันนี้คือข่า ของคุณพี่สาว มะพร้าว อ๋อนี่ไงสวรสเออสวรสสวรสเพิ่งเห็น ดอกหญ้า ดอกไม้ใบหญ้า นี่คือผักก้านจองเราจะมาดูดอกก้านจองกัน ดอกก้านจองสวยๆ สวยๆงามๆกล้วยกล้วยกล้วย ทำอะไรขอให้กล้วยกล้วยนะจ๊ะแม่จ๊ะ สวัสดีจ้าพามาชมดอกบัวสวยๆผักสาหร่ายก็มีนะ มีดอกบัว ในบ่อก็มีบัวมีผักบุ้ง มีผักสาหร่าย ผักเต็มบ่อเลย รู้สึกว่า ข้างบนนี้จะมีเสาวรส เลื้อยขึ้นต้นไม้ มะพร้าว อ๋อนี่ไงเสาวรสเออเสาวรสเสาวรสเพิ่งเห็นด้วย ดอกเขา สาหร่ายก็มี เดี๋ยวก่อนไปเก็บสาหร่ายจิ้มน้ำพริกอร่อยอะสาหร่ายเสาวรสจ้าจ้า พี่น้องสวรสมีลูกด้วยนี่ สวรสจ้า เม็ดมันร่วง พอเม็ดร่วงมันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆสวยๆงามๆกล้วยกล้วยกล้วย ทำอะไรขอให้กล้วยกล้วยนะจ๊ะแม่จ๊ะเป็นไหน ต้นสน อันนี้มะพร้าวต้นนี้ยืนต้นเรียบร้อย อันนี้ก็ไม่มีเสาวรสอยู่บนต้นนู้นด้วย มีผักแคมะละกอมีต้นสน มีต้นสน ต้นสนหาย ลมเย็นสบายมากเลยพี่น้อง พี่น้องสวรสมีลูกด้วยนี่ สวรสจ้า ในบ่อก็มีบัวมีผักบุ้ง มีผักสาลาย ผักเต็มบ่อเลย ในบ่อก็มีบัวมีผักบุ้ง มีผักสาลาย ผักเต็มบ่อเลย ในบ่อก็มีบัวมีผักบุ้ง มีผักสาลาย ผักเต็มบ่อเลย อันนี้ก็ มะพร้าว อ๋อนี่ไงสวรสเออสวรสสวรสเพิ่งเห็น อืมงั้นก้านจองมันก็ขึ้นเพราะว่า มะพร้าว อ๋อนี่ไงสวรสเออสวรสสวรสเพิ่งเห็นเป็นไหน ต้นสน อันนี้มะพร้าวต้นนี้ยืนต้นเรียบร้อย เทศ เกิดเทศน่ารักเลย อันนี้มะเขือมันแบบแล้งก็เลย แห้งไปเลย ต้นเหลืองปิริยาทองเต็มเลย ย้ายไปปลูก รอบๆเม็ดมันร่วง พอเม็ดร่วงมันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆในบ่อก็มีบัวมีผักบุ้ง มีผักสาลาย ผักเต็มบ่อเลย กล้วยผ่านผ่านไปด้วยดี กล้วยผ่านผ่านไปด้วยดี นี่คือผักก้านจอง เราจะมาดูดอกก้านจองกัน ดอกก้านจองสวยๆเทศ เกิดเทศน่ารักเลย อันนี้มะเขือมันแบบแล้งก็เลย แห้งไปเลย ไม่มีเสาวรสอยู่บนต้นนู้นด้วย มีผักแคมะละกอ มีต้นสน มีต้นสน ต้นสนหาย อืมงั้นก้านจองมันก็ขึ้น เพราะว่า เป็นไหน ต้นสน อันนี้มะพร้าวต้นนี้ยืนต้นเรียบร้อย ส่วนอันนี้ต้นข่า มะขามเทศ เหลืองปิดียาธร อันนี้ก็ อันนี้คือข่า ของคุณพี่สาว เป็นไหน ต้นสน อันนี้มะพร้าวต้นนี้ยืนต้นเรียบร้อย เป็นไหน ต้นสน อันนี้มะพร้าวต้นนี้ยืนต้นเรียบร้อย กล้วยผ่านผ่านไปด้วยดี เทศ เกิดเทศน่ารักเลย อันนี้มะเขือมันแบบแล้งก็เลย แห้งไปเลย กล้วยผ่านผ่านไปด้วยดี ต้นเหลืองปิริยาทรเต็มเลย ย้ายไปปลูก รอบๆสวัสดีจ้า พามาชมดอกบัวสวยๆ ผักสาหร่ายก็มีนะ มีดอกบัว นี่คือผักก้านจอง เราจะมาดูดอกก้านจองกัน ดอกก้านจองสวยๆ เสาวรสจ้าจ้า เม็ดมันร่วง พอเม็ดร่วงมันก็จะ มันขึ้นเรื่อยๆมะพร้าว อ๋อนี่ไงเสาวรสเออเสาวรสเสาวรสเพิ่งเห็น ไม่มีเสาวรสอยู่บนต้นนู้นด้วย มีผักแคมะละกอมีต้นสน มีต้นสน ต้นสนหาย ส่วนอันนี้ต้นข่า มะขามเทศ เหลืองปิดียาธร เม็ดมันร่วง พอเม็ดร่วงมันก็จะ มันขึ้นเรื่อยๆ ต้นเหลืองปิริยาธรเต็มเลย ย้ายไปปลูก รอบๆรู้สึกว่า ข้างบนนี้จะมีเสาวรส เลื้อยขึ้นต้นไม้ ส่วนอันนี้ต้นข่า มะขามเทศ เหลืองปิ